บักระเบิดเนี่ย
หัวไม่หมด
อะไรกินอะไรไป
อ๋อ
ให้กินให้กินให้กิน
กินอะไร
เล
เอามึงซื้อเลยมากินด้วย
เอ้าคนมันรวยอ่ะ
ได้เงินเท่าไหร่
เอา เลเขาไม่ได้แข่งรถเหรอ
เออไปหยิบจากหลังตู้พ่อมา
หลังตู้พ่อ เอามากินในร้านได้นะ
โอ้ยบาวขั้นสองแล้วนะ
อะไรขั้นสองก็ขั้นสองอยู่แล้ว
โอ้กูเล่น1 เดือนทำไมกูสองเพชรวะ
มึงเล่นกี่มึงเล่นทั้งวันนะกูไม่ได้เล่นกูเลิกเล่น
ไม่ใช่เหรอไม่รู้
มึงใช้โปรด้วยไง
เออ
เออมึงใช้โปรด้วย
อีกอย่าง ไอ้เปม
เฉยๆดิบาว
มึงไอ้เฉย
พยายามขับตามถนนให้มากที่สุดแล้วเนี่ย
ค่ายสองตัวแล้วออกเลย
74
เดี๋ยวไปหาที่บักซ่อมก่อน
แล้วมีเกมออฟไลน์อะไรอีกนอกจาก Minecraft ร้านหนึ่ง อ่ะ
Battlefield 3
มึงเชื่อไหมถ้าร้านไหนมี DayZ อ่ะโคตรรวยเลยนะเว้ย
เออ DayZ มันต้องเล่นแผ่นแท้ใช่ไหมของแท้เปล่าวะ
เออ
เล่นเกมฆ่าคนสาม
เฮ้ยอยู่เฉย
อันนั้นก็จะลงทุนเกินร้านเกมเอซี
ออกเลยออกเลยออกเลย มันลงทุนยากว่ะไอ้เหี้ยพวกเนี้ยมันแผ่นละเป็นพันเลยนะเว้ย
เออ
ไอเนี่ยถ้าใครมี Far Cry 3แบบ co-op ได้อะเออนั่นแหละรวยมารวยเหมือนกัน
ออกเลยเด้อ
อย่าเบิ้ง
เอ้ยภารกิจมันเยอะขนาดนั้นเลยเนี่ยอยากดูภารกิจ
อีกสามภารกิจเสร็จเลยอีกสามภารกิจไรเฟิลซุ่มยิง ไรเฟิลซุ่มยิงเร็ว
ใช่สิ
เปรมบอกว่ากู
เพื่อนเปรมเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมนายก็ดอใหญ่เล็กกับเรานิดนึง
เอ้ยสามภารกิจเลยนะ
เออสามภารกิจสุดท้ายเนี่ย
ทำไมไม่เล่นคนเยอะๆวะ
เดี๋ยวเอง เรื่องคนเยอะคิวยากเนี่ย
ง่ายจะตาย
ไม่มั่นใจฝีมือตัวเองเริ่มตอนนี้เริ่มกากแล้ว
เหรอ
ไม่ตาย
มึงเก่งกับกูเปรม
ยิงทีนี่กูขี้แตกแล้วนะบ่าวมึงอ่ะ
มึงเก่งกับกูเปรมกูรู้แต่นะ
มึงมี toolbox ไหมนี่
มีเราดู
อะไรมึงจะเอา toolbox ซ่อมกูนะ
มีอยู่2 อัน เดี๋ยวหาที่บักซ่อมก่อน
เอ้ยมานี่เปรม เปรมเป็นไรเฟิล บอยเปลี่ยนเป็นไรเฟิลไม่ทันแล้ว
เอา กูกำลังกดแล้วมึงยิงทำเหี้ยอะไร
ยาย
ลั่นไปแล้ว
อืมยาย
ยายมึงชื่ออะไรน็อต
ถามทำเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยรถเฮ้ยโอ้ย
อืม
ไอ้ยายแล้วยายมึงชื่ออะไร
เฮ้ยเบาเบาเบาป้ายช่วยชีวิตป้ายช่วยชีวิตโอ้โหควันดำขึ้นเลย
ไอ้เปรม ยายมึงชื่ออะไร
อะ
ซ่อมเลยนี่แหละ
ยายมึงชื่ออะไร
ยายกูนะ
ซ่อมตรงนี้แหละ
อ่ะยายชื่ออะไรยายชื่ออะไร
โอ้ยชีวิต
ซ่อมตรงนี้แหละ
บนนี้บนนี้
คิวอีกสองครั้งแล้วออกเลย
เอาตรง
ยายมึงชื่ออะไรเปรม
ชิปประกอบ
กูไม่
น็อต
ไม่กูกัน
เชื่อ
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวจะสอนวิธีบัก
เจอไหม
เชื่อ
ซ่อมนี่กดเอ้ยกดเลื่อนลงมาไม่ได้เอาชิบหาย
ก็ยายอะมีอีกครั้งก็พอเลย ไม่พออีกสองภารกิจ
เฮ้ยน็อตกดเมาส์กลาง
เฮ้ยเอาหมดดิ
งั้นทิ้ง toolbox ให้กูมาเร็ว
ออกเลยออกเลย
เออกดลืมไปกดเลื่อนเมาส์กลางไม่ได้ก็เลยซ่อมไม่ได้เอาไป
กดขอไข่วะ
กดซ่อมใหม่กดเลื่อนลงมากดเมาส์กลางกดไม่ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ปืนกลเบา นกลเบา เฮ้ยไรเฟิลจู่โจมก่อนไรเฟิลจู่โจมก่อนค่อยปืนกลเบา
อ๋อไอ้เหี้ยนี่ไหนตัดคนนี่ตัดดิ
มึงจะตัดเพื่อนกับกูนะเปรมโอเค
ไม่ใช่มึงรู้จักเกมเถื่อนไหมที่มันฆ่าคนอ่ะใช้อุปกรณ์อะไรฆ่าคนอ่ะ มันเอาเลื่อยไฟฟ้ามาตัดคอคนอ่ะ
อ๋อ
พอทอป่าวะ
รู้จัก
เคยเล่นใช่ไหมเกมฆ่าคนอ่ะ
ไอ้ในอินเทอร์เน็ตได้ป่ะ
เออ
มันคือเกมแล้วเปล่า
มันเป็นแบบ ยังไงเดี๋ยวบอกไม่ถูกอ่ะ มันมีหลายอย่างอ่ะเอาของหลายอย่างแล้วคนโดนขึงใช่ไหม
อะไร เออเออแล้วมันก็จะตายอ่ะ
ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นแต่ขอดูเขา
ที่เป็นเส้นตัวเส้นหรือเปล่า
เป็นคนเลยเป็นอะไรเพื่อนเป็นปืนกลเบาปืนกลเบา
นึกว่าเป็นตัวเส้นๆถ้าเป็นตัวเส้นๆรู้จักเหรอ
ให้กูส่งคลิปเกมให้ไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
ยิงดิสัตว์
เอาเลย
โอ้โหน็อตมี นี่ไหม
อะไร
มีอะไรว่า ไอ้นั่นอะไอ้
เสร็จแล้วเนาะไปละ
เฮ้ยภารกิจสุดท้ายแล้วภารกิจสุดท้ายแล้ว
ที่เพิ่มเลือดอะ ไอ้เม็ดคิดอะเม็ดคิดอะมีไหม
ไออะไรนะ
ไรเฟิลซุ่มยิงสองปืนกลเบาหนึ่ง เอาไรเฟิลซุ่มยิงก่อน
เอาละ ตัด part ตรงนี้แหละ
ยังไม่เสร็จเลย
ตัด part ตรงนี้แหละ